คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางการคำนวณ ตัวเลขจากสถิติหวยที่ออก ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามแนวทางต่อไป
ครับผมกราบสวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆนะครับ ช่องแนวทางเลขเด็ดนะครับกันทุกคนเลย ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ แอดก็ นำแนวทาง มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับ ของหวยฮานอยนะครับของนอย นอยปกตินอยพิเศษนะครับ แล้วก็นอย vip นะครับ ของ แม่น้ำหนึ่งนะครับ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ปล่อยแนวทางกันออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีวิ่ง เก้า นะครับ เก้าสอง เก้าเจ็ด นะครับ แล้วก็เก้าห้า รูดนะครับ ให้รูดมาที่รูดหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งสาม นะครับ แล้วก็หนึ่งสอง เม็ดเดียวนะครับ ให้มาที่ ศูนย์เจ็ดสาม นะครับผม ก็จะมี ศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์สาม แล้วก็เจ็ดสาม นะครับผม ครับสำหรับหวยฮานอยนะครับนอย ปกตินอยพิเศษนอย vip นะครับ ของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก็ให้วิ่งนะครับ ให้มาที่วิ่ง เก้า เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าห้า นะครับ จะเป็นเน้นนะครับวันนี้เน้น เก้าเจ็ด รูดนะครับ ให้รูดมาที่รูดหนึ่ง หนึ่งเก้า นะครับ หนึ่งเก้า ก็ชุดเด่นนะครับ หนึ่งสอง ชุดกันนะครับ เม็ดเดียวชุดสามตัว ศูนย์ เจ็ด สาม สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ ก็จะมี ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม แล้วก็ เจ็ด สาม นะครับผม อันนี้ก็เด่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็กัน ศูนย์ เจ็ด นะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับหวยฮานอยนอยปกตินอยพิเศษนอย vip หรือนอยมัดรวมนะครับของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มี วิ่ง เก้า รูด หนึ่ง นะครับ เม็ดเดียวชุดสามตัว ศูนย์ เจ็ด สาม นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ ขอฝากนะครับเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนอัปเดตแนวทางนะครับ หวยฮานอยหวยลาว หวยรัฐบาลไทยนะครับทุกวันทุกงวดเลยนะครับแอดมินอัปเดต สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้เพื่อนๆแฟนๆทุกท่านนะครับ มีโชครับโชคกันทุกคนไปเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รับชมเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับชมแนวทางต่อไป